ก็ได้ยินเสียงเชาะแจ๊ะเชาะแจ๊ะข้างหลัง
อืม
ตอนแรกคิดว่าเอ้าเขาตามมาทันทันแล้วแน่คนข้างหลัง
อืมอืม อืม
ทีนี้ว่าเอ๊ะทำไมเสียงมันไม่เหมือนคนเดินอะ
เออ
ก็หันไปดูโอ้โห
เออ
ตอนนั้นเดินห้วยเนี่ยเดินกับมะลิสองคน
เออ
พื้นที่โล่งๆอ่ะ
ฮะ
ซึ่งมันเป็นมันมันรู้สึกผิดปกติไงก็เลยแบบเฮ้ยลิตรงนั้นมันรอย
ครับ
เสือล่าอะไรหรือเปล่าวะมันทำไมมันโล่งแปลกๆพอเดินไปเพื่อจะถ่ายรูป <coughs> ทีนี้มันก็รู้ตัวพอรู้ตัวปั๊บ
เออ
เอาทำไงวิ่งวิ่งพอวิ่งวิ่งย้อนกลับไปมันก็ตามมา
ผมไปกันสองคนผมก็ผูกเปนอนกลางคืน
เออ ฮะ
ตื่นมาตีสาม
อืม
เสียงเสือคำรามลั่นเลย
อืม
ผมอยู่ตรงกลางใน
เออ
กลางคืนจอดอย่างเงี้ยโอ้โหมันมากผมสู้กันอย่างเงี้ย
ผมเนี่ยถ่ายละครเรื่องอังกอร์แล้วนางเอกมันต้องกลายเป็นเสือใช่ไหมตอนแรกมันกระโดดมาบุก บุกหัวชนข้างบนนะผมคิดในใจเฮ้ย
บุกเลย
โหแม่งโดดถึงนี่เลยวะ ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ
เสือในกรงอันตรายกว่าเสือในป่านะ
เหรอ
จริงๆเพราะมันคุ้นคนไงแล้วมันอาจจะเห็นเราเป็นหนู
อืม อืม
มากัดเล่นอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนที่จีนมันเกิดบ่อยลากกันต่อหน้ากล้องเลยอะ
อืม อืม
โดนกันเยอะจีนนะฮะ
อืม
เพราะว่าเสือในกรงอันตรายกว่าจริงๆแต่เสือป่าเนี่ยไม่หนี
โอ้โหเจออย่างนั้นในป่านะคือเสือเนี่ยด้วยความที่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเล่าเล่าให้ฟังเฉยๆเล่าให้ฟังเฉยๆผมเนี่ยถ่ายละครเรื่องอังกอร์
ครับอืม
อ่าใช่ เรื่องเสือโหดเลย
อ๋อใช่
อ่าแล้วนางเอกมันต้องกลายเป็นเสือใช่ไหม
ครับ
อาหลองแกก็แบบมันก็จะเซตเป็นเป็นฉากเป็นหลุมขึ้นมาว่าเอาล่ะเดี๋ยวคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงเดี๋ยวนางเอกจะกลายเป็นเสือนะเอานางเอกลงไปใส่ในหลุมแล้วก็เอาไม้เป็นท่อนๆอ่ะไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไม้ลำใหญ่ๆเนี่ยลำต้นสักประมาณขนาดเนี้ยสี่ห้าท่อนมัดมัดมัด
ปิดไว้
อ่ามัดมัดมัดเชือกแล้วก็ปิดเอาไว้
ไม่ให้ออก
แล้วเดี๋ยวพอพอเขาเป็นเสือ เราจะได้ปลอดภัยกัน
อืมปิด
อะไรอย่างเงี้ยนะในในเรื่องเป็นอย่างนั้นเรื่องราวเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยเซตไปสวนเสือศรีราชาแล้วก็เซตเป็นเป็นท่อสูงๆแล้วก็ข้างบนแล้วก็เอาไม้เนี่ยปิดนะแล้วก็หลอกให้เสือเนี่ยเข้ามาอยู่ในท่อนั้น
อ๋อเหรอเออเทคนิคการถ่าย
อ่าแล้วเพื่อที่จะถ่าย อ่าถ่ายลงไปอย่างงี้
เออ
เห็นเห็นพวกเรายืนมองกันอยู่
อ๋อ
ข้างบนแล้วก็ผ่านหลังลงไปเห็นเสืออยู่ข้างล่างลึกนะลึกแบบสี่ห้าเมตรอะ
เออ
เชื่อว่าเสือเนี่ย มีไม้ปิดอยู่นะมีไม้ท่อนใหญ่ๆเนี่ยหลายๆลำอ่ะมัดขวางเอาไว้อ่ะเป็นตารางหมากรุกอ่ะ
อ่าฮะ
ปิดอยู่ด้วยนะแล้วสูงประมาณ สี่ห้า เมตรนะเสือสามารถกระโดดโหแม่งกระโดดตอนแรกมันกระโดดมาบุก บุกหัวชนข้างบนนะผมคิดในใจเฮ้ย
บุกเลย
โหแม่งโดดถึงนี่เลยวะ คือมันสูงมาก
ครับ
แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่แบบ เขาเรียกไอ้อ้วนอ่ะตัวใหญ่ปะล่ะชื่อคือไอ้
เออ
อืม
อ้วนอ่ะแล้วแบบบุ้มขึ้นมาทีแรกไม้กระเทือนเรา อุ้ย กำลังถ่ายอยู่อ่ะได้ไหมอาหลองก็ เฮ้ยดีเว้ยเฮ้ยภาพสวยเฮ้ย เฮ้ยแม่งดีเออแม่งโกรธละแม่งหงุดหงิด คืองุ่นง่านงุ่นง่านเหมือนสมจริงสมจริงสมจริง
สมจริงสมจริง <laughs> นางเอกอะไร
อ่า
จะออกมา
ถ้าถ่ายมาแล้วเสือแบบ
ง่วงเหงาหานอนเออ
มันมันก็ไม่มีไม่เท่แต่ถ้าเสือแบบงุ่นง่านหงุดหงิดเอาเข้าไปอยู่ในนั้นเขางุ่นง่านหงุดหงิดนะเออนี่เป็นการถ่ายทำนะบางเดี๋ยวบางท่านบอกว่าเฮ้ยไปทำอย่างนี้สัตว์เสร็จอะไรแต่จริงมันเป็นการถ่ายทำแล้วเสือเขาเลี้ยง
เออเสือ
แต่พอเข้าไปอยู่ในนั้นมันก็ไม่ชอบหรอก
อ่า
เออมันก็บุบบุบขึ้นมา
งุนง่านนิดนึง
บุบบุบไม้ก็กระเทือนละ
คนน่ากลัวเลย
กระเทือนละ ช็อตสุดท้ายคือบุกบุกเขา test อยู่สองลำทีพอสุดท้ายเนี่ย
เอาจริงเหรอ
เอาจริงบุกขึ้นมาเลย
เลอ
ขึ้นมาเลยขึ้นหลุดออกมาทั้งตัวแล้วพอหลุดออกมาขึ้นมาทั้งตัวใช่ไหมเขาก็ปุ๊บปุ๊บกระโจนกลับไปในที่ที่ของเขาที่กว้างๆอ่ะ
หลุดมาเลย กลับบ้านไปเลย
เออ
<laughs> ดีไม่ไม่ฟัดไกล
พี่หนุ่มแม่งยืน อืมขึ้นมา ที่อะไรเนี่ยคือนิ่งเลยอ่ะแล้วแบบ
แรงเยอะกว่าที่คิด
เออคนที่เขากลัวตกใจกลัวนะโอ้โหเขาวิ่งล้มมันเต็มระเนระนาดเลย
แรงดี
โอ้ย
นี่เล่าให้ฟังประสบการณ์ว่า
อืม
เสือมันแข็งแรงขนาดเนี้ย
อันนี้อันนี้ก็เฉียดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็เชียร์ที่ยืน
<laughs> เฉียดเหมือนกันนะ
ยืนกันอยู่หลายคนแล้วดี
ถ้ามันมาคว้าด้วยโอ้โห
ดีนี่มันวิ่ง
นี่กลับ
วิ่งกลับเข้าไปใน
อืม
ในที่ที่เวลาที่เขาให้ดูเสือเขาจะมีน้ำขวางไว้ใช่ไหมแล้วเป็นพื้นยกขึ้นมาแล้วเป็นคนอยู่ข้างบนแล้วแล้วเสือเขาก็จะอยู่
อืม อืม
ข้างในเป็นภูเขาเป็นอะไรมีนะ
อ่า
เขาก็กระโดดบุ๊บกลับเข้าไปในนั้นน่ะ
กลับบ้าน
โหคิดในใจนั่นเป็นที่มาที่ทำให้ผมเข้าใจเลยว่าเสือเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมาก
แรงมากอันตรายมาก
คือโอ้โหไม้นั่นน่ะหนักต้องมีสองร้อยโล
โหแล้วยิงแล้วลึกแล้วลึกด้วยนะ
ยัง ลึกด้วยยังดันขึ้นมาได้ดันขึ้นมาทั้งตัวนะแล้วกรงเล็บเขาว่าพอเขาดันขึ้นมาว่าบุ๊บบุ๊บหัวเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยกรงเล็บเขาบุ๊บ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 แล้วบุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย
ทะลุเลย
แล้วแม่งอันนี้ใกล้กว่า มายเดย์
ใช่
เออว่ะ
เพราะ มายเดย์ สิบเมตร
สองสามเมตรเลย
สองเมตรอันนี้นับมาเป็นตำนานได้ไหม
ได้
<laughs> ได้
อันดับอันดับหนึ่งของ
ได้
แล้วเขาถ่ายไว้ป่ะตอนนั้นอะ
ประเทศไทยนะ ผมว่า
ตากล้องอะ
ผมว่าผมว่าไม่ทันอะไรแล้วล่ะแม่งวิ่งผมเห็นตากล้องแม่งวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะเออ
เสียดายนะเสียดายนะถ้าถ่าย
แล้วผม ผมไม่รู้ record อะไรไว้หรือเปล่าแต่วิ่งไปนู่นแล้ว
ไปก่อนเลย
ผม ผมมีพยานยืนยันพีททองเจืออยู่ในเหตุการณ์กับผม
เหรอ
แล้วเพื่อนเขาวันนั้นเป็นฝรั่งมาด้วยเขาตกใจวิ่งหนีแบบน่ากลัวมากอ่ะคือเนี่ยมันเลยทำให้ผมรู้ว่าเสือเนี่ยแข็งแรงมาก
อืม
แล้วผมก็แบบไม่ประมาทเขาเลยหลังจากนั้นนะผมรู้เลยว่าแม้จะอยู่ในกรงหรืออะไรนะหลังจากนั้นนะผมไม่ไปใกล้ๆอ่ะผมรู้ว่าโอ้โหถ้าเขาเอาจริงขึ้นมาเนี่ยเขาพร้อมจะ
อืม
อืม
แหก
ยุ่งยุ่งอะ
โอ้โห มายเดย์ มายเดย์ โอ้แต่พี่หนุ่มใกล้กว่านะวันนั้นนะ
อ่า
มีได้สัมผัสขนหน่อยๆด้วยเพราะเพราะ
น่ากลัว action น่ากลัวกว่าอีก
โอ้
เพราะโผล่ออกมาตรงนี้เลยใช่ไหม ถ้ามีกล้องนะแหม
คือเสือในกรงอันตรายกว่าด้วยพูดถึงนะใช่
ใช่ไหมฮะ <coughs> ในธรรมชาติเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็ไปแล้ว ใช่ไหมอย่างที่เห็น
ใช่
มายเดย์ สองรอบนะเสือดำเสือดาวไอเสือดำตัวนั้นเผลอๆเป็นการเห็นมนุษย์ครั้งแรกในชีวิตมันนะ
เป็น
อืมอาจจะเป็นไป
เป็นไปได้
นะ
ได้
เพราะมันยังอ่อนโลกอยู่
นะ เออเสือโคร่งก็เหมือนกันตัวนั้นนะยังหนุ่มๆอ่ะเผลอๆ
ครับ
คือ
ประสบการณ์ยังไม่เคยเจอ
ไอเสือเนี่ย การที่มันร้องเนี่ยถ้าเป็นร้องติดสัตว์เนี่ย
ครับ
มันนิ่งผมสำหรับผมผมคิดว่ามันมันน่าหวาดเสียวเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับช้างตกมันอะ
อ
หงุดหงิดืไหมช้างตกมันนะ
มหงุดหงิดหงุดหงิด
เนี่ยเสือที่มันติดสัตว์มันร้องเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่ควรเข้าใกล้อยู่ดีอะไอ้นี่ตามเสียงอะไรไม่รู้นะ
อืม อืม
แต่โดย basic มันคือเสียง
ติดสัตว์
ติดสัตว์ที่มันชอบร้อง
อืม
ก้องป่าเนี่ย
อืม ถ้ารู้ว่าเป็นเสียงเสือจะตามไหมเอาจริง
รู้ว่าเป็นเสียงเสือใช่ไหม
เออ
ก็ตามอยู่ดีแล้วขนาดโอ้โหเสือดาวอะไรยังตามเข้าไปอย่างนั้น
ก็ อาจจะตาม คิดว่าตาม
นะ
เนี่ยผมผมเล่าประสบการณ์ผมมาเรื่องเสียงเสือ
เออเออ
ตอนที่ทุ่งใหญ่นี่แหละที่เดียวกันเนี่ยที่เดียวกันเลย ผมไปกันสองคนผมก็ผูกเปนอนกลางคืน
เออ ฮะ
อืม
ตื่นมาตีสาม
อืม
เสียงเสือคำรามลั่นเลย
อืม
ข้างหน่วย
อืม
อืม
ที่คลองเนี่ย
อืม
โหตื่นแล้วทำไงวะคว้ากล้องเลยกับไฟฉายผมไปเลยเดินเข้าหาเสียงเลย
มันนี่เออ
จริงๆ เดินผมผมรู้ว่าเสียงเสือ
เออ
เดินไปจนไปถึงตรงสุดตรงถนนอะตรงหน้า
อืม
เออ
ไม้กั้นตรงด่านอะเห็นไฟฉายแวบๆอยู่ก็นึกว่าเจ้าหน้าที่มา
ฮะ เออเออเออ
อะไรนะ มาคอยคุมเชิงกับมันอะ
เออเออ
ที่ไหนได้เป็นเพื่อนผมอะ
เออ
ที่ไปด้วยกันตื่นก่อนไปก่อน
เออ
อืม
แต่ไม่ปลุกเลยนะคือต่างคนต่างไม่กลัว
เออ เออเออ
เข้าหาเสียงทั้งคู่อะ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันข้ามถนนไปมันไม่เห็นแล้วทีนี้มันทึบจนที่
อืม
มันมันไม่ดีมั้งที่จะ
อืมอืม
ตามมันนะคือผมรู้ว่าเสือไม่กินคนแต่ว่ามันก็กัดคนได้นะ
อืม ครับ
ถ้าไปยุ่งกับมันมากอะเพราะมันหงุดหงิดอยู่อะ
เออเออ เออ
และอีกทีก็คือนี่เลยตัวผู้ตัวเมียผมอยู่ตรงกลางในรถกลางคืนจอดอย่างเงี้ยโอ้โหมันมากผมสู้กันอย่างเงี้ยร้องแบบไม่ไม่ใช่ต่อสู้กันนะ
ฮะ โอ้ป้าบ ฮะ
ร้องหากันอย่างเงี้ย
อืม
ทางนักวิจัยก็ถามแล้วทำไมไม่ไปส่องตามหามันนะ
อืม
ผมก็ผมก็ผมคิดว่าผมทำดีสุดแล้วคืออยู่ในรถรอให้มันเดินมาหากันเองไหมอะไรเงี้ย
เออแล้วเราก็ยิงเลย
แต่มัน เออเขาก็เตรียมพร้อมอะแต่ว่า
เออ เออ
จะให้เดินส่องไฟไปหา ผมก็คิดได้หมดเลยครับว่า
เออ
ถ้ามันคาดเดาไม่ได้ไงถ้ามันเกิดหงุดหงิดไอ้นี่มายุ่งอะไรกับกูวะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ตะปบทีเดียวเราก็แหลกแล้วอะใช่ไหม
โอ้โห เละ มีไหมมีไหมเดินป่าเจอสัตว์ทำร้ายงูกัด
อืม
ชะมด
มีอยู่ทีนึงก็เดินไปหลายคนเหมือนกัน
ครับ
ก็เดินเหมือนตอนนั้นไปดูพื้นที่แล้วก็เดินนำหน้าไง
ครับ
ถือกล้องเผื่อเจอสัตว์เจออะไรเงี้ย
ครับ เออ
เดินนำหน้าตลอดว่างั้นเถอะ
ใช่เป็นก้าวหน้า
เออ
เออเป็นมือ
ตลอด
แนวหน้า
มือหนึ่งเนี่ยมือหนึ่งมือหนึ่ง
แนวหน้า ก็เดินไป ตอนนั้น เหมือนคนอะเดินห่างผมออกไปเยอะละ
เออ
ห่างจากผมเยอะทีเนี้ยเดินไปจะเป็นที่ราบๆหน่อยต้นไม้ก็เยอะ
ครับ ครับ
เสียงผมได้ยินเสียงโจ๊ะแจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะวิ่งตามพื้น
อืม
แล้วผมก็มองหามองหาสแป๊บมันก็ขึ้นต้นไม้ขึ้นเอ้าสองตัว
อืม
ตอนนั้นคือเห็นหมาไม้
อะไร หมาไม้
หมาไม้
อืม
หมาไม้ซึ่งไม่ใช่หมานะฮะ
ขึ้นต้นไม้ปึ๊บไล่
อืมเดี๋ยวเอารูปให้ดูหมาไม้เป็นยังไงเออ
เออ
ไล่กันสองตัวผมก็อ่ะถ่ายรูปสักหน่อยไล่กัน
อืม
สวยๆก็ผมก็พยายามจะถ่ายรูปไปแหละผมก็ ลงพื้นต่อ
ครับ
ลงพื้นวิ่งไปวิ่งมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผมก็เดินไปอีก
อืม
ทีนี้มันวิ่งมาด้านนี้
ครับ
วิ่งมาด้านขวาผม
ครับ
แป๊บเอ้าไม่เอาละไม่ถ่ายละก็เดินเลย
อืม อืม
เดินตามเส้นทางไป
ครับ
แล้วแบบ ก็ได้ยินเสียงเชาะแจ๊ะเชาะแจ๊ะข้างหลัง
อืม
ตอนแรกคิดว่าเอ้าเขาตามมาทันทันแล้วแน่คนข้างหลัง
อืม อืม อืม
ทีนี้ว่าเอ๊ะทำไมเสียงมันไม่เหมือนคนเดินอะ
เออ
ก็หันไปดูโอ้โห
ทำไม
จะกัดตูดผมอยู่แล้วอะ
เหรอ
คือแบบ คือยืนยืนสองขา
หมาไม้นะ
ใช่
โอ้โห
ยืนมาเหมือนเหมือนจะกัดผมอยู่แล้วไกลนิดนิดเดียว
กำลังจะซัดละ
ใช่
ตัวใหญ่ไหม
ผมหัน ตัวไม่ใหญ่
อืม
ตัวเล็กกว่าหมาตัวเล็กกว่าหมา
ตัว เล็กกว่าหมา
โอ้มันดุเหมือนกันนะ
คือไม่น่าเชื่อเพราะว่าผมผมคิดว่าไม่มีไม่มีใครเคยเจอแบบนี้นะ
อืม
มาหมาไม้ชาร์จใส่เงี้ยไม่เคย
อืม
เอออันตรายนะ
อยู่
คือเราคิดว่ามันเป็นสัตว์แบบน่ารักน่ารัก
สัตว์น่ารักหน้าตามก็น่ารัก
เออชะมดกระรอกอะไรว่าไป
หน้าตามันบ้องแบ๊วมากเลยตัวเนี้ยแต่ว่ามันโหด
อืม เหรอ
มันเป็นพวกสวยแบบโหดแบบน่ารักแบบจอมโหดอะอย่างเงี้ย
ดุ
อืม
ดุ
เวลาเวลามันล่าอะไรมันโหดมากอะ
เหรอ
มัน
เป็นนักล่า
นักล่าที่ active ขึ้นลุกหลิกตลอดเวลา
อืม อืม
ไว อย่างเงี้ย
เหมือนพังพร
ใช่
ประมาณนั้นแต่ใหญ่
ชุบชับชุบชับ
ใช่
กว่า
ชุบชับ
ใหญ่กว่า
แล้วก็ คึกกว่าอีกปีนต้นไม้เก่งพังพรไม่ไม่ปีนนะไอ้นี่ปีน
โอ้ โห
นี่ปี
ผมเคยเห็น
เกือบไปแล้ว
เกือบแล้วถ้าผมไม่หันไปนี้อาจจะโดน
ผมเคยเห็นหมาไม้มันไล่กัดกัน เออแง้ม
แงบ
แงบอยู่
แง้มตูด
หันไปก็หนีเหมือนกัน
หาไม่ได้อีกแล้วใครโดน
โดนหมาไม้
หมาไม้กัด
ช่างภาพใหญ่โดนหมาไม้กัดตายคาทุ่งใหญ่นเรศวร
แต่นี่นี่ไม่ใช่ช่างภาพใหญ่นะนี่คือเป็นช่างภาพที่เหมือนกับ จริงๆนะผลงานเขาเนี่ยกับการ ยอมรับนับถือมันน้อยไป
อืม
คือคนรู้จักเขา
ครับ
น้อยอ่ะไม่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 เสมอกันกับฝีมือกันนะ
นะ ก็เดี๋ยววันนี้
เป็น น่าเสียดาย
เดี๋ยวเที่ยวนี้ออกรายการพี่หนุ่มไปนี่คนรู้จัก มายเดย์ มากขึ้นนะจะได้เห็นผลงานได้เห็นวิธีการทำงานไม่แน่นะเดี๋ยวอุทยานใหญ่ๆ ก็มาตามเราไปเวลาต้องการอะไรใช่ไหม ไปตามหาเสือตัวนี้ให้หน่อยมันหายไปจากอุทยานของเรานานละ
อืม
อะไรเงี้ยอาจจะได้ไปเดินในสถานที่แปลกๆที่เราไม่เคยไป ใช่ไหม
ครับ
ใช้ทักษะความเป็นคนที่ว่าวิถีชีวิตชาวป่าของเราเดินไม่มีหลง สัตว์ไม่มีกลัวอย่างเงี้ยนะพี่ปุ๋ย
แบกของขนาดนี้เดินได้
แบกกล้องตัวใหญ่ๆเดินทั่วป่าเมืองไทย
เดินหาสัตว์
ต่อไป
ไม่รู้ตอนนี้เดินได้อยู่เปล่านะ
เออตอนนั้นมันตอนนั้นยี่สิบต้นๆนะตอนนั้น
ใช่ครับยี่สิบกว่า
ตอนนี้มันจะ
ตอนนี้ก็สามสิบเอง
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ
ฟิตหน่อยเดินแบกสะพายกล้องทั่วป่าเมืองไทยได้แปลกๆมา หาสัตว์ที่แบบมันเคยหายไปอย่างเนี้ยพี่ปุ๋ยเขาไปได้เสือกระต่ายเงี้ย
อืม
โอ้โหโด่งดังไปทั่วประเทศเลยนอกจากช้างป่าแล้วมีอะไรอีกที่ มายเดย์ ว่ายากไม่นับเสือโคร่งเสือดาวนะ
ผมว่าสมเสร็จก็ยากนะ
เออสมเสร็จก็ไม่ได้ง่าย มันมีน้อยใช่ไหมพี่ปุ๋ย
มันก็เป็นสัตว์หายากแล้วก็แต่ว่าที่แต่ว่าทุ่งทุ่งใหญ่นี่มันอยู่หลังหน่วยเลยนะ
หายากด้วยแล้วก็ หลังแต่
อืม
มัน
โอกาสที่จะเจอก็ยาก
จะมากลางคืน
อืม อืม
แต่เขาถ่ายได้นะ ใน
อืม
ในนี้มีเล่มนี้ไหม
มี
ในนี้ที่ผมถ่ายไม่มี
ถ่ายกลางคืนเลยถ่ายด้วยแสงจันทร์น่ะลุงอ๋อยถ่ายได้
อืม ลุงอ้อยถ่าย
เหรอฮะ
ถ่ายกลางแสงจันทร์เลย
อืม
แต่กล้องผมมันไม่ได้ไงมันมืดเกินไป
ไอ้เลนส์นี้มัน จับไม่อยู่
อืมแล้วพวกสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ
สัตว์เลื้อยคลานอืม <laughs> เล่าเรื่องตลกให้ฟัง
เออ
ตอนนั้นเดินห้วยเนี่ยเดินกับมะลิสองคน
เออ
เออก็เดินกันก็
หาอะไร
ก็เดินถ่ายรูป
หาไปเรื่อย
ครับ
อืม
หาไปเรื่อยก็ ทีนี้เราก็ตาไวซะด้วยสิ
อืม
เออวุ่นเลย <laughs> ก็แบบ
เจออะไร
พื้นที่โล่งๆอ่ะ
ฮะ
ซึ่งมันเป็นมันมันรู้สึกผิดปกติไงก็เลยแบบเฮ้ยลิตรงนั้นมันรอยเสือล่าอะไรหรือเปล่าวะมันทำไมมันโล่งแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อืมก็เลยแบบเฮ้ยชวนกันไปดู <laughs> แล้วก็เดินไป ข้างๆห้วย
อืม
ซึ่งข้างๆห้วยมันก็มีมีเพลิงหินมีซอกหินมีรูหินอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมก็ชวนลีเดินไปเดินไปไปดูไอ้ตรงที่มันโล่งๆราบๆดูเหมือนมีร่องรอยการต่อสู้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เออก็เดินไป มันก็ ตอนนั้นช่วงกลางวันแดดร้อนมาก แบบมองมองในที่แบบทึบๆแบบเหมือนจะไม่ค่อยเห็นอ่ะไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แบบพยายามมองสอดส่อง แบบเห็นขดกองกองอยู่โคนต้นไม้อ่ะตอนแรกก็ไม่รู้อะไร
เออ
แบบพยายามมองดีๆโหงู งูน่าเป็น งูงูเหลือมมั้งงูเหลือม
จงอาง งูเหลือม
งูเหลือมตัวใหญ่เลย
เออ
แล้วก็พอเดินไปเพื่อจะถ่ายรูปทีนี้มันก็รู้ตัว <laughs> พอรู้ตัวปั๊บ
มันก็เลื้อย
ไม่คิดว่าจะเลื้อยมาทางเราแล้วก็ยืนถ่ายอยู่
<laughs>
รีบบอกเฮ้ยเฮ้ยมันเลื้อยมาทางนี้
เออ
เอาทำไงวิ่งวิ่งพอวิ่งวิ่งย้อนกลับไปมันก็ตามมา
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเหรอ
เลื้อยตามมา
โอ้โห
เลื้อยตามมาตามมา
แล้วมันไล่เราสิมันจะเอาเราดิ
ปกติงูเหลือมมีแต่ว่าเลื้อยหนีคนนะ
นี่ เลื้อยตามมาเลย
เหรอ
ผมก็หนีหนีผมก็เอาไงดีเอาก็ลงห้วย มันติดห้วยไงผมก็ลงห้วย
เออ เออ
เสร็จ ลงไปอยู่กลางห้วยก็ยืนดู
ก็ลงไปอยู่กลางห้วยก็เปียกหมดดิ
ไม่ไม่ลึกครับตื้นๆแล้วก็ยืนดูกับลีอยู่สองคนปรากฏ
ตื้นตื้นเออเออ
มันเลื้อยกลับมาเข้ารูซอกหิน
อ๋อรูมันอยู่ตรงซอกหินใกล้
อืม
มันไม่
น้ำ
ใช่
ได้มันไม่ได้ล่าคุณนะ
มันไม่ได้มาล่าผม
<laughs> จะกลับบ้านนะ
<laughs> ตอนแรกคิดว่างูจะล่าผม
นึกว่าเป็นหมูป่าอะไรเออ
<laughs> ก็หนีกันใหญ่ แบบก็ตัวมันใหญ่ไง
ใหญ่ใหญ่
เออตัว
แบบ
จน
มันใหญ่นะ เสือไม่กลัวกลัวงูเว้ยกับงูวิ่งหนีเว้ย
เจองูวิ่งหนีเลย
งูเนี่ยไม่น่ากลัวเลยงูอ่ะ
ไม่มัน คือมันก็ ช็อตมันน่ากลัวนะเพราะ
อืม
มันมันเลื้อยมา
ว่าใครจะไปคิดว่ามันจะหาเราอะ
อืม
เลื้อยมาหาเราอ่ะ
ปกติมันต้องแบบ
อืม
แล้วแบบ
ไปทางอื่น
ถูกต้องถูกต้องว่าต้องไปทางอื่นก่อน
อืม อืม
หาที่ซ่อน
ที่ไหนได้เลื้อยกลับมาหารู
มันจะเข้าโรงมัน
เหรอเข้ารู
เขารูอยู่ตามซอกหินนะ
อืมอืม
หลังจากนั้นก็ ไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็ไปกับลุงด้วยลุงอ๋อยนะ
นะ
ก็เดินตามห้วยก็ปรากฏว่าไปเจอแบบตายแล้วงูตัวนั้น
อ้าว ตัวเดิมอ่ะ
ที่ น่าจะตัวเดิมที่ใกล้ๆที่เจอกันเลย
เออ อืม
ตายอยู่ในห้วย เหลือแต่กระดูกอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซี่โครงท้อง ลุงอ๋อยยังไปเก็บมาต่อเล่นอยู่เลย
อืม
พี่ปุ๋ยเหตุที่ ยอมรับ ใน ฝีไม้ลายมือของ มายเดย์ เนี่ยเพราะว่าอะไรฮะ
ก็คือมาจากการผมดูนะเขาเขามีอะไรกายภาพของคนกะเหรี่ยงอะนะ
ครับ
ซึ่งคนเกิดในป่า อันเนี้ยเดิน รู้ว่าป่าไม่มีไม่มีวน
ครับ
อันหนึ่งและอันหนึ่งก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อซึ่งไม่เหมือนคนเมือง
ครับ
สามารถเดินขึ้นทางผมเคยเดินเขาที่ห้วยแข้งดีนี่
ลาดชัน
ไม่ตอนนั้นไม่ได้ชันนะแต่ว่าไม่ทันอะ
อืม
ไปเรื่อยๆแค่ที่ทางลาดวิ่งหมูเลยแต่นี่ขึ้นทางชันได้เก่งคนเมืองก็สู้ไม่ได้
อืม อืม ครับ
แล้วแถมยังมีพละกำลังที่จะแบกซึ่งไอ้ชุดอย่างเนี้ยโอ้โหมันสิบกว่าโลนะโดยทั่วไปกล้องอย่างเงี้ยเราจะแบกเพื่อนั่นแหะเข้าบางไผ่สั้นๆ
ครับ
แล้วก็
อืม
พักแล้วแต่นี่คือเอาไปไหนไปด้วยเงี้ย
ครับ เดิน
อย่างหนึ่งตาไวมากผมเคยเดินเขา
อืม
ปึ๊บมันมีนะไอ้รังต่ออะไรอยู่ตรงหัวผมอะเออปึ๊บชี้
เออ เออ
ไม่ผมไม่เห็นก็หัวละไปโดนแน่ <laughs> นี่เขาจะเขาจะแบบไวจริงๆรวมทั้งเอมารีคนก็ว่าเป็นคนที่
อืม ครับ
คือมีความเป็นเนี่ยแหละคือความได้เปรียบของคนที่เกิดในป่า
ครับ
แต่นี่พอพอลุงอ๋อยที่มันเขาให้สอนได้
ครับ
อุปกรณ์ที่มันเนี่ยที่บอกแพงกว่าผมเนี่ย
ครับ ครับ
เลนส์ผมไม่เคยมีปัญญาซื้อเลยสี่ร้อยสองจุดแปดเนี่ย
ครับ
เขาเหมือนแบบเสือติดปีกอะ
ครับ
อยู่ก็แบบ
อืม
ใช่ไหมมัน
อืม
แล้วความเก่งกล้าที่ว่าการตัดสินใจแบบแบบมันเหมือนบ้าบิ่นนะที่ว่าจะเข้าหาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เพราะเขามั่นใจว่าเสือไม่ทำอันตรายแล้วกูมีวิชาในการคานอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
มีใครทำได้ไงมันไม่มีอะฮะผมกวาดตาทั้งแผ่นดินไทยเนี่ย
อืมอืม ครับ
รู้จักช่างภาพเนี่ยรู้จักกันหมดเนี่ยไม่มีหรอก
<chuckles> อืม
เพราะนั้นก็ต้องยอมรับ
อืม ครับ
คือต้องเก่งก็ต้องว่าเก่ง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเก่งแล้วบอกว่าไม่เก่งก็ไม่ใช่ไงฮะผมก็เลยคิดว่า
ครับ ครับ ครับ
ต้องมีเอามาที่บอกเอามาเปรียบกับตัวเองดู
ฮะ
เป็นกูทำได้มันก็แต่ละอันนี้เออไม่ได้
อืม
เป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม เพราะนั้นแล้วก็เลยแบบมีภาพสวยๆให้ดูกันนะ
โอ้
ของไทยเนี่ยเป็นหลายภาพก็เป็นเรียกว่าภาพเดียวที่ยังหาใครถ่ายแบบนี้ไม่ได้นะ ใน action แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
เสือดาวกระโดดจับเหยื่อก็ไม่มีคนอื่นไม่มี
อืม อืม
มีแบบที่ได้แชมป์ไปแล้วการประกวดคือคือคาบหมูแล้ว
ครับ
คาบลูกหมู
ครับ
แต่นี่จะว่าลอยเงี้ยไม่มี
ฮะ
เสือดำบนต้นไม้ก็มีพวกเหมือนป่าไม้ถ่ายนะกล้องเล็กๆไม่ดีอ่ะ
อืม
ครับ
ก็มีบ้างแต่ว่าช็อตแบบด้วยกล้องดีๆเคลียร์ๆเงี้ยและโคตรใกล้เงี้ยก็คนนี้คนเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
จนวันนี้เพื่อนผมเองยังไม่เคยได้เสือดำด้วยมือที่บอกยังติดแงกอยู่นี่เลย
อืม <chuckles>
<laughs> นี่รอแล้วเละ
เออ
แล้วรวมถึงการพลิกแพลงเรื่องภูมิปัญญาเรื่องว่าใช้
ครับ
ถ่ายอ่ะไม่มีเซ็นเซอร์
อืม อืม
เล่นถ่ายออโต้
อืม
ยิงยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคิดได้ยังไง
อืม อืม อืม
จะเป็นผมก็คิดว่าเป็นเป็นผมทำนะผมก็ลืมคิดนะ
ครับ
บางทีแล้วเฮ้ยฝนตกไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกล้องพังอันนี้ก็กางร่มซะเลย
อืม อืม
ให้คำว่าแถบไปติดหน้าฝนฝนหนักๆทำเป็นหลังคาศาลพระภูมิซะเลย
ครับ
ซึ่งแบบ Amazing อ่ะ
ดัดแปลง
อันนี้คือคือกึ๋นของ
อืม อืม
ของกะเหรี่ยง
อืม
ที่จะคิดได้อะไรแบบเนี้ย
ฮะ
ซึ่งคนไทยในเมืองเนี่ยต้องถามตัวเองดูนะฮะ
ครับ
คุณคิดได้อย่างเขาหรือเปล่า
อืม
จริงว่าถามทุกคนเลยถามช่างภาพทุกคนเนี่ย
ฮะ
คุณคิดได้อย่างเขาหรือเปล่า
ครับ พี่ปุ๋ยเห็นบอกว่ามีความภูมิใจ
นะ
รูปได้ไปลงหนังสือระดับโลก ต้องโชว์หน่อยดิ
อ๋อครับครับ
นี่ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับ ก็สามารถดูต่อได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ครับ ดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ และถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับ และถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะ กดกระดิ่งเลย ผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ